สมุนไพรหมากเล็บแมว หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งคือเล็บเหยี่ยว เป็นไม้พุ่มรอเลื้อย เนื้อแข็ง ยาวถึงสิบเมตร เถาและกิ่งมีหนามสั้น แหลมโค้งตามลำต้น และกิ่งก้าน เปลือกเถาเรียบหรือขรุขระเล็กน้อย สีดำเทา กิ่งอ่อนมีขนสีน้ำตาล เปลือกในสีแดง ใบเป็นใบเดี่ยวออกเรียงสลับ รูปไข่แกมรูปใบรี กว้าง หนึ่งถึงสาม เซนติเมตร ยาว สองถึงหก เซนติเมตร ผิวใบด้านบนเรียบหรือมีขนเล็กน้อย ผิวใบด้านล่างมีขนนุ่มจำนวนมาก ก้านใบยาว สองถึงแปด มิลลิเมตร ดอกออกเป็นช่อที่ซอกใบเป็นช่อกระจุก ขนาดเล็ก ดอกย่อยจำนวนมาก ช่อดอกยาว สี่ถึงหก มิลลิเมตร มีขนเล็กน้อย ดอกจำนวน ห้าถึงสิบเอ็ด ดอก ผลอ่อนสีเขียวพอสุกเปลี่ยนเป็นสีม่วงดำ เมล็ดแข็งมีหนึ่งเมล็ด รูปร่างค่อนข้างกลม พบตามป่าเต็งรัง ป่าเบญจพรรณ และป่าคืนสภาพ ออกดอกราวเดือนมีนาถึงเดือนพฤษภาคม ติดผลเดือนมิถุนาถึงสิงหา ผลแก่มีรสเปรี้ยวรับประทานได้ครับสำหรับสรรพคุณของหมากเล็บแมวหรือเล็บเหยี่ยวนั้น ตามตำรายาไทย ใช้รากเปลือกต้น ที่มีรสจืดเฝื่อนเล็กน้อย ต้มดื่มเป็นยาขับระดูขาว ขับปัสสาวะ แก้มดลูกพิการ แก้ฝีในมดลูก และแก้โรคเบาหวาน ผล รสออกเปรี้ยวหวาน ฝาดเย็น แก้เสมหะ แก้ไอ ทำให้ชุ่มคอ ผลสุกรับประทานได้มีรสเปรี้ยว อมหวาน เป็นยาระบายครับ
ค่ะที่ติดตามชมค่ะ ติดตามชมอย่าลืมกดตามนะ บาย